ทุกคน ให้คุณเลือกนะคะว่า คุณจะเลือกเบอร์อะไร ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเฉลยท้ายคลิปค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไปนะคะ
สำหรับคนที่เลือกเบอร์1นะคะ นางฟ้าคาเรซ่านะคะ บอกถึงคุณผ่านไพ่ว่า คุณได้มาถึงจุดสิ้นสุดของวงการในชีวิตของคุณแล้ว ให้คุณวิงวอนเทวดาหรือพระผู้สร้างเพื่อปลอบใจคุณ และช่วยให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้า คุณรู้ไหมว่าความสุขรอคุณอยู่ไพ่ต้องการแนะนำบอกกับคุณว่าชีวิต มีการเวียนว่ายตายเกิด บางคนสิ้นสุดในภารกิจนั้นไปแล้ว และกำลังเริ่มต้นกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้คุณมั่นใจในตนว่าคุณกำลังเติบโตกับการเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะความสุขและความมั่งคั่งรอคุณอยู่ค่ะสำหรับไพ่คนที่เลือกกองที่1นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เทเลซ่านะคะ ไพ่นางฟ้าเทเลซ่าต้องการบอกคุณว่า ให้คุณพักก่อน คุณได้ทุ่มเทตัวเองอย่างเข้มข้นเพื่อสนองความต้องการของผู้อื่น บางคนทำเป้าหมายเพื่อคนอื่นมามากแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องหยุดและดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ นี่สำหรับไพ่ คนที่เลือกกองที่2นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นางฟ้าออโรราตอนนี้คุณกำลังบินสูง ใช่คุณหรือไม่ คุณกำลังบินให้สูงและอาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่น อย่างไรก็ตาม ในขณะที่คุณบินสูง นางฟ้าบอกว่าโปรดอย่าตกลงมานะคะ ให้รักษาพลังงานดีๆไว้ เพราะอีกไม่นาน คนอื่นๆ คนรอบข้าง จะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณ และคุณเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่าง เป็นไอดอลให้ใครหลายคนได้ค่ะ นี่คือไพ่สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ